สวัสดีครับ ผมชื่อตาลนะครับผมเป็นเจ้าของโรงแรม Lucky Panda ที่อยู่ด้านหลังพวกเรานี้นะครับผมเนาะพอดีวันนี้จะมาแนะนำตัวเองนิดนึงเนาะว่าตัวเองทำอะไรมาก่อนนะครับทางลูกค้าจะได้มั่นใจว่าผมสามารถดูแลลูกค้าได้อย่างเต็มที่ทุกท่านนะครับผมตัวผมเองนะครับจบมาจากประเทศออสเตรเลียนะครับที่ Le Cordon Bleu นะครับที่แอดิเลดนะครับผมหลังจากนั้นผมได้ไปทำงานที่ Sheraton Mirage Port Douglas ที่ออสเตรเลียอีกเหมือนกันนะครับต่อจากนั้นผมก็ไปทำงานที่ Holiday Inn นะครับแล้วก็ย้ายมาทำงานอสังหาริมทรัพย์ที่ประเทศไทยของเรานี้นะครับผมหลังจากก็ทำงานอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ แล้วก็ทำงานการโรงแรมต่างๆ ประมาณ สิบ ปี ผมก็ได้มาเปิดโรงแรมที่นี่นะครับผมเพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่าผมสามารถดูแลลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าเข้าไปดูด้านในนะครับผมเชิญครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโรงแรม Lucky Panda ของเราแล้วนะครับผมขอแนะนำโซนคร่าวๆเบื้องต้นให้ลูกค้าเห็นแล้วก็รับทราบก่อนสักนิดนึงนะครับพอเราเข้ามาโรงแรมเนี่ยครับด้านซ้ายมือของเราตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของทางน้องพนักงานที่จะนั่ง standby อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมอีกส่วนหนึ่งของทางเรานะครับผมก็คือส่วนห้องอาหารที่จะอยู่ด้านนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนของล็อบบี้นะครับผมเนาะก็จะมีพื้นที่ใช้สอยมากพอสมควรเลยนะครับคราวนี้เราจะเข้าไปดูด้านในกันว่าข้างในเนี่ยภายในตัวอาคารภายในตัวห้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเชิญเข้ามาเลยสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูห้องนะครับห้องของ Lucky Panda Hotel ทุกห้องนะครับผมเป็นระบบความปลอดภัยด้วยคีย์การ์ดนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจในความปลอดภัยได้เลยนะครับเชิญตามเข้ามาเลย ห้องโซนห้องนี้นะครับผมจะเป็นห้องที่เรียกว่าห้อง twin นะครับผมก็คือจะเป็นห้องเตียง สามจุดห้า ฟุต สอง เตียงนะครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลย อย่างที่ลูกค้าเห็นนะครับห้องนี้จะเป็นห้องสีพาสเทลนะครับผมตามเอ่อตามนี้เลยแต่ว่าคราวนี้เนี่ยห้องของทางโรงแรม Lucky Panda เนี่ยมี ทั้งหมด ห้า type นะครับผมในขณะเดียวกันสีเนี่ยก็จะมีแบ่งแตกต่างออกไปทั้งหมด ห้า สีเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ละห้องแต่ละสีก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมเนาะห้า type จะถูกแบ่งง่ายๆก็จะเป็นห้อง twin อย่างที่เห็นห้อง double นะครับแบ่งเป็น standard ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ห้อง Family ก็จะมีสี่เตียงเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายหลังนะครับแล้วก็ห้อง Movie นะครับจะมีแค่สี่ห้องในโรงแรมเท่านั้นเองและห้องพิเศษนะครับก็คือ Super Deluxe นะครับผมก็คือจะมีสี่ห้องอยู่ภายในห้องเดียวสำหรับพวกลูกค้ากลุ่มใหญ่เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละห้องครับผมครับผมมาดูห้องถัดไปกันเลยนะครับห้องถัดไปของเราจะเป็นห้อง Family นะครับผมตัวห้องเนี่ยนะครับผมจะเป็นห้องที่มีสี่เตียงนะครับเป็นเตียง สามจุดห้า ฟุต สี่เตียงนะครับห้องนี้จะแนะนำเป็นห้องครอบครัวนะอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกสองคนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่เนี่ยผมจะไม่แนะนำนะครับผมเพราะจะอาจอาจจะขึ้นเตียงชั้นสองได้ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับตัวเตียงลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะเพราะว่าเป็นเตียงสั่งทำนะครับผมแล้วก็เป็นเหล็กทั้งตัวเลยนะครับ เพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับผมติดม่านไว้ให้ด้วยเนาะนะครับเพื่อว่าแบ่งส่วนให้ชัดเจนนะครับเด็กๆจะชอบมากเป็นพิเศษเลยนะครับผมเนาะจะเป็นประมาณนี้แหละครับผม โอเคห้องถัดไปที่ผมจะพาไปดูนะครับจะเป็นห้อง Super Deluxe นะครับก็จะเป็นห้องแบบนี้เลยนะครับห้อง Super Deluxe เนี่ยลูกค้าจะได้เห็นห้องทั้งสองแบบเลยนะคือห้อง Movie กับห้อง fam เอ่อขอโทษครับห้อง Movie กับห้อง Double เนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าห้องนี้จะสำหรับลูกค้าที่จองสี่ห้องพร้อมกันเท่านั้นนะครับผมเชิญเข้ามาเลย ตัวห้องก็จะถูกแบ่งโซนชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเหมือนห้องทั่วไปเลยนะครับผมเนาะตัวห้องเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูห้อง double ทั่วไปก่อนเนาะเดี๋ยวเข้ามาห้องนี้เลยดีกว่า ห้องนี้นะครับผมจะเป็นห้อง double นะครับเตียงขนาด หก ฟุตนะครับผมใช้ที่นอนสปริงอย่างดีนะครับผม ห้องนี้สำหรับลูกค้าทั่วไปเนาะแต่ว่าห้องนี้เนี่ยก็จะมี ครึ่งหนึ่งของปริมาณห้องของที่เรามีอยู่นะครับผมเหมือนเดิมนะครับอย่างที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยตัวห้องเป็นห้องสีม่วงนะครับแต่ละห้องสีจะไม่เหมือนกันนะครับทำไว้แต่ละสีแต่ละอะไรต่างกันทุกห้องไม่ต้องห่วงเลยลูกค้าจะมีแพนด้าอยู่ที่เห็นอยู่ทุกๆตลอดทุกทุกในทุกๆห้องเลยนะครับ ห้องนี้เป็นห้อง movie นะครับเป็นห้องพิเศษที่สุดของพวกเราเลยนะครับผมตัวห้องเนี่ยครับผมจะใช้ห้องที่เป็นเตียงบุหนังอย่างดีนะครับเตียงสปริงก็จะเป็นอย่างดีนะครับต่างจากห้องอื่นเล็กน้อยนะครับส่วนตัวสำคัญที่สุดเลยคือตัวทีวีขนาด หกสิบห้า นิ้วที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับตัวห้องนี้นะครับผมจะใส่ทีวีไว้ให้ใส่เครื่องเสียงไว้ครบชุดนะครับ ต่างจากห้องอื่นนะครับสวยงามกว่าห้องอื่นนอนสบายกว่าห้องอื่นด้วยเรายอมรับตรงๆแต่ในขณะเดียวกันก็จะแพงกว่าห้องอื่นเหมือนกันนะครับผม